สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมต้น เอ่อ kirsebærtræ นะคะ จุดชมวิวของ เมืองเนสเวิร์ดค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วอย่างงามเลยเดี๋ยวสวยมาก สวยมากค่ะพี่น้อง ยิ่งกว่าอยู่ประเทศ อะไรนะ ประเทศอะไรนะ ประเทศ Japan แต่เราไม่ได้อยู่ Japan นะคะ เราอยู่ ประเทศ denmark นะคะ เห็นไหม เอาไม่ถึงอ่ะ <laughs> โอเค นี่เห็นว่าชมวิว สวย Thank you. อ่า เดี๋ยวเราจะพามาดูต้น
Wow.
ต้นเออ
Det er svært at holde.
ต้น krisbærtræ เห็นไหม
Det er svært, jeg kan godt.
นี่ krisbærtræ มาดูกันนะคะ เนี่ยร่วงหมดแล้ว โอ้ยกำลังสวยเลย แต่ร่วงหมดแล้ว นี่เห็นไหมต้น krisbærtræ ค่ะกำลังสวยงามเลยนะคะ เห็นไหมใครเห็นความสวยของต้น krisbærtræ ไหม ตอนที่มันกำลังแบบ สวยๆกับมาถ่ายกันอ่า นี่สวยมากค่ะ นี่สวยเนาะเอาค่อยๆ เอาไปช้าๆนะ ให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ความสวยของ krisbærtræ นะ ที่มันกำลังจะร่วงโรยนะคะ เห็นไหมมันกำลังร่วงเห็นปะมันกำลังร่วง มันกำลังร่วง <laughs> มันกำลังร่วงโรย อย่างสวยงาม แน่แล้วก็เสร็จอุโมงค์เราเห็นบ่ผู้ใดสิแวะมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้เนาะค่ะเนาะนี่ แล้วก็เราก็จะมีจุดจอดรถให้เราจอดนะคะ เราก็จะจอดรถแล้วเราก็จะไปถ่ายสวยๆกันนะจ๊ะ ที่รักจ๋า
Nej. Må du selv kunne blive.
โอเค โอเค
Jeg gider altså ikke. Skal jeg pause? Stop.
เร็วๆมัวพร้อมแล้วเนี่ย สิ
Nej, må du skal ikke snakke med. Sådan her.
เธอฉันก็ตกใจ ฉันอัดคลิปแล้วนะ เอาโอ้ยนางงามหมุนได้บัดนี้หมุนโต๊ะได้บัดนี้หมุนเออหมุนเห็ดงามๆตัว ตากล้องกระแลนน้ำมันมึงตาย <laughs> เอาเศร้า
Johnny.
เออรถมาระวังรถมา เอ้ยสวยรถ โอ้ยดูเห็นไหมแอฟฟ้าชมดอก นี่มันจะเป็นดอกสีสวยๆ นะคะ
Til dig. Mor til dig.
Thank you scat ทัก นี่ค่ะ ดอกซากุระเนาะดอกซากุระดอกไอ เขาเรียกว่าอะไรนะแอฟฟ้าระวังรถลูก ระวังรถหลบ ดอกเอ ดอก krisbærtræ ไหมคะพี่น้องเห็นไหม สวยมากแอฟฟ้าระวังรถนะจ๊ะที่รัก
Det ved jeg godt.
โอเค นี่สวยมากเห็นไหม เป็นแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ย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 อย่างสีเลยเนี่ย ใบมันร่วงกับพี่น้อง
Hej.
เนี่ย
Hvor kan man blive?
นี่ค่ะผู้สาวเพิ่นจะถ่ายรูปสวยๆนะคะ นี่ค่ะคือทั้งทั้งทั้งแถบนี่ใช่หมดเลยเนาะ แล้วก็หินโขดนี่คือเป็นจุดถ่ายรูปของเราสองคนนะคะ นี่ มันมันเริ่มร่วงแล้วมันรวมเริ่มร่วงด้วยเลยเห็นไหม สวยอยู่นะ มันก็เริ่มร่วงลงมาเนาะนี่เห็นไหม ก็มันเป็นกระทางรถเนาะมันเป็นทางรถ ค้นยางสินะ มันก็ร่วงพื้นเต็มเลยค่ะเห็นไหมเนี่ย ค่ะ อันสิบอกว่าไปถ่ายรูปนะ อากาศเห็นแดดอย่างนี้นะคะ หนาวนะคะพี่น้องต้องใส่เสื้อก่อน <laughs> ไอเพื่อ เพื่ออยากได้วิดีโอที่สวยงามที่สุด เราก็ต้องลงทุนสวยนะคะ แต่หนาวค่ะ ใส่เสื้อก็เด้อ หนาวสิบอกให้ เอ้ย เฮ้ย
Skal jeg stoppe? Skal jeg stoppe?
อย่า นี่ สวยนะคะ แต่มันก็เริ่มโรยแล้วเนาะมันก็เริ่มโรย มีคนมาเดินออกกำลังกายด้วยนะจ๊ะ หรือว่ามองไม่เห็นลืมใส่แว่นตา มีคนมาออกกำลังกายด้วยนะเห็นไหม หมดแล้ว โอเค ซาแดน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบลงด้วยประการเช่นนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย